สวัสดีครับผมช่างแขกจัดให้วันนี้ช่างแขกจะมา ต่อประปานะฮะนี่แต่ว่าท่อประปาตัวนี้มันเป็นหกขุนใช่ไหมตัวนี้หกขุน เอ่อเรา ไปหาซื้อนะฮะข้องอหกลดสี่ไม่มีมีแต่ต่อตรงหกลดสี่แต่ว่าต่อตรงหกลดสี่เนี่ยมันจะสูงเกินไปมันสูงเกะกะนะครับ เราจะมาดัดแปลงเอานะฮะทีนี้ ไม่รู้ท่อรุ่นเก่าเนี่ยหลายปีแล้วเนี่ยมันจะเข้ากับท่อรุ่นใหม่ได้ไหมอันนี้เป็นอันนี้เป็นหกขุนนะฮะนี่ครับอันนี้เป็นสี่ขุนนะครับ เราจะยัดมีวิธียัดยังไงเดี๋ยวมาดูนะผมนะผมจะต่อยาวไปนู่นนะ เพื่อจะไปเอาบ่อปลานะครับมันเกะกะตัวเนี้ยนะตรงที่ออกกำลังกายนะตัวนี้นะ เดี๋ยวมาดูกันครับผมผมจะทำแบบนี้นะ ทีนี้ ท่อตัวเนี้ยน้ำมันค้างนะ ตลอดมันไม่หยุดครับผมนะ เราจะมีวิธีทำยังไงนะ ก็ง่ายๆครับผมนะเราจะใช้ท่อ ยาวอยู่นะเพื่อมี มีแรงกดนะครับพยายามเช็ด ให้ดีๆนะครับแล้วก็ เราจะมาทากาวเลยครับอย่าเพิ่งตัดนะครับถ้าถ้าถ้าเราตัด สั้นแบบขนาดนี้ไม่ได้นะครับมันไม่มีแรง กดนะครับเดี๋ยวเรามาดูกัน ทีนี้เราจะใช้ก้ามปูด้วยแต่ว่าก้ามปูก็ไม่มีนะเราจะมาดัดแปลง จากเศษท่อกัน นี่ทาแล้วครับผม ก็ทาเยอะพอสมควรครับเราจะยัดเข้าไปแล้วค่อยตัดทีหลังครับผม นี่ ถ้าเป็นปั๊มน้ำแรงดันอาจจะไม่อยู่ครับอันนี้มันเป็นประปาบ้านธรรมดาก็ ก็อยู่น่าจะอยู่นะ กดแรงๆตรงนี้ไม่ต้องทานะครับ เพราะว่ามันทาไม่ได้มันเป็นน้ำนะครับ เสร็จแล้วเราจะมากด เร็วๆครับผม นี่ครับ นี่ยัดแบบนี้เลยครับ เนี่ย ก็น่าจะอยู่อยู่ครับผม เสร็จแล้วเราจะมาตัดประมาณนี้นะ ตัดประมาณนี้ ตัดเลยครับผม ตัดเพื่อจะเอาข้องอ ใส่นะฮะนี่ครับหักมาแบบนี้นะครับ แล้วก็อ้อมมาแบบนี้นะฮะ ตรงนี้นะครับเห็นไหม แล้วผมจะทำ เดี๋ยวผมจะตัดให้ท่านผู้ชมดู ก็ประมาณนี้ครับ ตัวนี้น้ำก็ไหลแรงเหมือนเดิมมาเนี่ย เราก็จะมาทากาวตรงข้องออย่างเดียว แล้วก็ยัด ทำยังไง นั่นเลย แล้วต่อมาแบบนี้ ใช้ข้องอหักมาแบบนี้นะครับ นี่ครับ เสร็จแล้วเราก็จะมา ใช้ตัวนี้ครับ ใช้เศษท่อตัวนี้นะครับ นี่ครับรูที่ผมเจาะไว้เพื่อจะใส่ก้านปูนะครับ นี่ครับผมจะใช้เศษท่อแบบนี้นะตัด สามอันนะครับมันต้องตัดยาวมากหนึ่งสองสาม นะครับ อันนี้ นี่ ครับ ถอดตรงนี้ครับ ทากาวแล้วก็ ใส่เลยครับ ต่อมาจากตัวนี้นะฮะเห็นไหมต่อมาจากนี้ปุ๊บแล้วก็ เดินไปนู่นนะฮะอันนี้เราขึ้นแท่งไปนี่นะครับก็เดินง่ายๆครับผมใช้ เศษท่อตัวนี้นะเป็นกามปูนะครับตัว ก็ใช้ได้อยู่ครับผมนะ ไหม ไม่มีซึมนะครับ แต่ผมไม่เปิดน้ำแป๊บ นะครับ เรียบร้อยครับ เวลาเราใช้ง่ายๆครับผม คลิปนี้อาจจะเป็นประโยชน์สำหรับหลายๆท่านนะที่จะ ต่อประปาง่ายๆโดยตัวเองก็สามารถทำง่ายๆแบบช่างแขกได้ครับผมนะ ชอบคลิปนี้ลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่างแขกนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมยังไงก็ขอบคุณมากครับที่ดูคลิปจบสวัสดีครับ